สวัสดีค่ะก็อยู่กับ ยาย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับช่องใหม่นะคะช่องว่า Yaya channle นะคะ ยาย่านะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่นั่นเองนะคะรูปน่ารักน่ารักหอมเหม็นมากเลยอย่างนี้นะคะ โอเคเรามารีวิวกันเลยดีกว่า มาแรกนี่สกุชชี่ น่ารักมากเลยนะคะ นี่ สโลมากเลยแม่ดมเลยทำไมไม่ใช่มีแค่นี้มีอะไรด้วยสกุชชี่นมปังชาเขียว หอมมากเลยนะคะ โอเคเรามาทดสอบการบีบกันดูแล้วก็ดมนะคะ1 2 3เฮ้ยกลับด้านนะคะ มาดมกันเลยดีกว่าค่ะ มันเหม็นนะ มันเหม็นกาวนะคะเขาจะใส่กาวเยอะๆนะคะ โอเคเดี๋ยวลองไปบีบสีเขียวกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่ หอมอ่ะเนาะเฮ้ย ลองบีบ มันดูแข็งๆอ่ะแล้วมันไม่สโลอ่ะ นะคะ นี่ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาบอกกันเลยดีกว่านะคะว่าสกุชชี่อันนี้เนี่ย ต้องตั้งชื่อด้วยนะคะไม่ใช่ชื่อแบบ ธรรมดาธรรมดานะคะ ชื่อนี้นะคะขอเป็นน้องกลมป๊อกนะคะน้องกลมป๊อก น้องกลมป๊อกเจงจ้า น้องกลมป๊อกวันนี้จะมารีวิวสกุชชี่เพื่อนๆด้วยนะคะ ตัวอันนี้นะคะก็ยังไม่รู้เลยนะคะน้องๆถ้าเกิดน้องๆอยากให้พี่ตั้งชื่ออะไรก็คอมเมนต์บอกในใต้นี้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ก็จะตั้งให้นะคะ ที่น้องๆบอกกันมานะคะโอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ